โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTA Gamer นะฮะ และก็มาอยู่ในเกม FC Mobile เหมือนเดิมนะครับ มาทุกคนคลิปนี้ครับผมนะ เอาแบบเรียวๆเลยฮะ ก็จะมาเปิดนะฮะ แพ็ค 2,500 เพชรครับผมนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็มีเพชรอยู่ 19,000 เพชรนั่นแหละ ผมจะมาทำการเปิด 2,500 เพชรนะฮะ มาดูว่าผมจะ เปิดได้กี่แพ็ค ผมว่าจะเปิดรอบเดียวเลยนะทุกคนนะ ลุ้น OVR 99 ถึง 107 ครับ ให้มันรู้กันไปเลย ว่า มันจะสุดจริงๆไหมแพ็คนี้ เพราะว่าที่ผ่านๆมาผมเปิดแพ็คนี้รู้สึกว่าได้ OVR เยอะกว่าเปิด 3,000 เพชรอีกนะทุกคนนะ ก็มาดูเลยแล้วกันว่าผมจะได้กี่แพ็คนะฮะ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของผมแล้วกันนะครับ มาดูว่าจะได้กี่แพ็ค และก็จะได้ OVR สูงสุดที่เท่าไหร่ 8 แพ็ค 20,000 เพชร ได้ 7 แพ็คทุกคน ได้ 7 แพ็คเอารอบเดียวเลยไหม รอบแรกขอ 3 รอบแรกขอ 3 ไปก่อน รอบแรกขอ 3 มันก็ใจหายอยู่นะเอาจริงๆไปครับ 3 แพ็คก่อนรอบแรก มาดู 3 แพ็ค 7,500 เพชรว่า OVR 106 107 จะมาไหมทุกคนโอ้โหตื่นเต้นว่ะ ขอสักแสงครึ่งฮะขอสักแสงครึ่งฮะ แสงครึ่งจังหวะนี้แหละกำลังจะ2แสง ขอธงแจ่มๆเหมือนเดิม สเปน CDM โซเซดัด100ว่ะ ซูบิเมนดี้เหรอ ไอที่อาร์เซนอลมีข่าวนะตัวนี้ โอ้โห work ไหมฮะเดบาร่าแล้วก็มาเดียวกอสเซ่ใช่ไหมฮะเมื่อกี้โอ้โห3แพ็คไปแล้ว มาดูอีก4แพ็คครับผม 10,000 เพชรฮะ4แพ็ค 10,000 เพชรโอ้โห กดดันจัดเลยว่ะฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะพี่ทุกท่านเพราะว่าสายฟรีครับหาคอนเทนต์ยากจริงๆฮะ ถ้าไม่มีเพชรก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรฝากพี่ๆช่วยสนับสนุนหน่อยแล้วกันเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมเนาะเพื่อในเป็นกำลังใจในการหาคอนเทนต์มา2แสงแล้วกันรอบนี้2แสงตอนวูบลงครับเอาไม่ใช่ตัวนี้ <laughs> หลอกหลอกหลอก นี่ของแท้มันอยู่ตรงนี้ของแท้ ของแท้ของแท้มา แสงที่2ครับ วูบลงโอเค4ตัวนะรอบนี้ ขอธงแจ่มๆบราซิลมาสเปนอีกแล้ว CB ไปใครล่ะทีเนี้ย102ว่ะ โอ้โหเกลือครับ บอกเลย เดบาร่า ซิมอน โอลิวัตกินฮะ เจ๊งครับ ได้ไม่กี่แต้มเอง โอ้โห ท้อเลยผม เอาจริงๆท้อเลยนะ โอ้ 19,000 เพชรนะฮะทุกคน 19,000 เพชร โอ้โห รู้อย่างนี้เปิดทีละแพ็ค2แพ็คยังดีกว่า แต่ว่าคิดว่าเปิดเยอะๆมันจะได้ลุ้นดีกว่าไง ไม่ work ว่ะ โอเค ฝากกดไลค์กด Subscribe หน่อยละกันพี่ๆทุกท่าน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ งอมครับ สวัสดีฮะ